แบมจ้าพี่น้อง <laughs> น้องแบมอาบน้ำหัวหลายจ้าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันน้องแบมเธอห่อนจ้าพี่น้อง ห่อนแห้งห่อนแห้ง เอาอาบน้ำอาบจะได้เย็นเย็นลูก อาบอาบโอ้ นางโตะยังตีตลอดว่ะ <laughs> นางโตะ เธอนั่งโต๊ะอย่างดีเลยค่ะ เอาเย็นสบายไหมลูก เย็นไหม เย็นบ่ล่ะ โอ้อาปากล้มสั่ง <laughs> โอ้ย อาบยังตีทุกมือว่ะ
อาบคู่มือเลย
มันห่อน แล่นออกไปข้างนอกกันหมดเลย
บัวไป
อยู่เฉยๆแบมอยู่เฉยๆ น้องแบมน่ารักค่ะ ก็อยู่นิ่งๆเนี่ยให้เขาอาบให้ โอ้โห อ่ะ ว้าว <laughs> อาบแล้วไปนอนบ่ไปเกือกฝุ่นอยู่บ่เนี่ย
ไปผูกไว้
เอาไปผูกไว้มันที เอออาบจะได้เย็นๆลูก น้องแบมน่ารัก เป็นเด็กดีนะลูก จักปีล่ะ2 ปีแล้วยัง2 ปี
เขาจะครบสอง
น้ำหนักจักโลแล้วลูกล่ะ
ประมาณ50
ประมาณ50 โลโหอ้วนกว่าป้าอีก <laughs> ยายทุเรียนน้ำหนัก48อีน้องแบม2 ขวบ50คักแท้แบม กินหลายบ่กินเป็นกะละมังบ่เขาเนี่ย ทีละโลเบิดอยู่บ่มันกิน
อืมบัว
ประมาณโลหนึ่งเหรอ อ๋อ ครึ่งโลเบิดบ่
เออ
โอ้ยน้ำลายอ่ะ เหนียวดับเลยนั่นน่ะนะ สั้นเลยที่ว่า ถ้าเธอว่า เดี๋ยว น้องแบม คนน่ารัก น้องหมาอ้วน <laughs> ไม่ได้บูลลี่เธอนะจ๊ะ เธอทำไมน่ารักล่ะ กินเขาก็กินหลายบ่ให้อ้วนยังไง
โอ้ยกินแล้วก็นอนเบิดมือ
บ่มีเวียกบ่มีงาน <laughs> เขาแลนเขาตัวอื่นแลนเขามาเธอไล่เขาอยู่ปะ
ไร
จับไว้จับไว้ เอาเออ
ดูดิ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไปเลียปากเขา <laughs> เล่นน้ำหมาหมาเลียปากเอาวะ <laughs> เมียงเปียกเบิดแล้ว
นั่นน่ะ นั่นน่ะหันได้เลี้ยหนังหมาน่ะน่ะ
แล้ว เดี๋ยวพี่ตุ้ย เปียกหมดแล้ว <laughs> เล่นน้ำหมาหมาเลียปากเขา <laughs> อ้าวหันหน้ามาหันหน้ามาขอรูปหน่อยขอหน้าหน่อยลูก อ้าวเอามา โอ้ย โอ้ยไอ้อ้วนเอ้ยหมูอ้วน น้องแบม แบมลูกละอ้าวหันหน้ามาหน่อย
ตีกระจาย
เออถึกปาก <laughs> จะให้มันกินเยอะมันยิ่งอ้วน อ้าวกินน้ำ
พอแล้ว
<laughs> ให้เขาล้างดากให้
อุ้ยดีตีได้
มันหัวจะหอน2-3 มื้อบ่แม่นบ่ หรือหอนมาหลายมื้อแล้ว
ห่อนหลายมือแล้ว
โอ้ยอยู่หุ่น2-3 มื้อมันหัวจะหอน อ้าวหมุนนะทำไมอ่ะ หมุนทำไมอ่ะ แบม โดนตีแล้วอยู่ไม่นิ่งอ่ะ <laughs> ให้เขาเช็ดให้ให้แม่ของเธอเช็ดให้จ้า อยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะ <laughs> เราสบายแล้วเด็กๆกระดีกระดา หมูอ้วน แบมเฉยๆนิ่งๆได้ไหม นิ่งๆลูก อาบน้ำเสร็จแล้วกินต่อ เอามันกินอิ่มบ่ล่ะนี่
เทให้เต็มปุก
เทให้เต็มปอ เต็มเนาะโอ้ถ้วยมันคือบ่ล้างในลูกล่ะ
ก็มาเฮ็ดสกปรกว่าหันนี่แล้ว เอ้า อยู่กับตุ๊กตาเน่า
ลูก
หมาเน่า
ผ้าเน่ามันก็สกปรกต้องผ้าชิ้นใหม่มาใส่ให้ เออ เนี่ย <laughs> นิ่งแล้วโดนเขาว่านิ่งแล้ว เห็นไหมเริ่มขู่แล้ว <laughs> หนูอย่าดุนะลูก โอเคขอบคุณค่ะน้องแบมจ๋า ขอบคุณนะคะ